สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ศิรินะคะ วันนี้พาเพื่อนมาชมสวนที่ ได้รับ ผลผลิต ได้รับผลผลิตแล้วนะคะแตงกวา แตงกวานะ นี่ของแม่บีช่องแม่บีปลูกผักนะคะเพื่อนเมล็ดพันธุ์ที่แม่บีให้มานะคะ ก็เอ่อเก็บไปก็ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเนาะแต่ว่า ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่เรานำมา เพาะปลูกแล้วได้กินผลผลิตนะได้กินผลผลิตเนี่ยคือเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะคะเพื่อน ก็ฝากช่องนะคะแม่บีปลูกผัก ท่านเพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็อยากจะได้เมล็ดพันธุ์ เอ่อ ที่เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะเพื่อนเพาะ เอามาเพาะปลูกนะเอามาเพาะปลูกซึ่งไม่ต้องไปผ่าน กรรมวิธีด้วยการแช่น้ำอบน้ำอบ เอ่อความชื้นไม่ต้องนะคะเพื่อน เอามาถึงแล้วก็เอาโรยลงดินนะปลูกฝังดินก็งอกนะ งอกดูแลเราก็เก็บกินได้นะเพราะว่าเป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่มีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะไม่ได้เอ่อ มาไม่ไม่ได้ทำไม่ได้มาทำคลิปแล้วก็ไปทำการ เบรมแบรนด์ใดทั้งที่ทั้งสิ้นนะคะเพื่อนเพราะว่า อันนี้ ไม่มีไม่มีกล้องกันสั่นเนาะเพื่อนเนาะ จะสั่น อันนี้เนี่ยเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซึ่ง ได้ผลผลิตจริงนะเพื่อนนะได้ผลผลิตจริงเก็บได้กินจริงเนาะ แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่มีคุณภาพดี นะมีคุณภาพดี ขออภัยนะเพื่อนเนาะตอนเช้าพี่ศิริออกมาอยู่ตรง ข้างนอกรั้วนะข้างนอกรั้วริมรั้วมันก็เลยเสียงดังนะเพื่อนนะ มันก็เป็นการรบกวนรบกวนเพื่อนขออภัยนะคะ นะนี่แตงกวาได้กินลูกแล้วนะคะได้กินลูกแล้วติดลูกมาหนึ่งลูกนะคะเพราะว่าที่ติดลูกมาหนึ่งลูกเพราะว่าเจอ ภัยของธรรมชาตินะคือ ร้อนมากนะคะปลูกไปตอนแรกก็งามดีร้อนมากกับ ฝนตกนะ พอฝนตกก็ตก ตกเยอะตกจนต้นนี้แช่น้ำนะคะแช่น้ำ ลำต้นก็เลยเกิดอาการ เหี่ยวเฉานั่นเพื่อนนะแต่ก็ติดลูกนะคะ ได้ผลสรุปว่าคือเป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราสามารถที่จะ นำมาเพาะปลูกแล้วก็ได้กินผลผลิตจริงนะเพื่อนเนาะ ของช่องแม่บีปลูกผักนะคะก็ฝากช่องนะคะถ้าท่านใดที่สนใจนะสนใจเมล็ดพันธุ์ก็ติดต่อไปแอดไปที่ช่องของน้องได้นะคะช่องแม่บีปลูกผัก นะ ก็พาเพื่อนมาชมเนาะเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนไปดู บวบนะบวบจากพี่สาว พี่สาวจากที่บ้านสวนนะคะให้เมล็ดพันธุ์มา นี่ค่ะเพื่อนบวบ นะ บวบจากบ้านสวนนะเมล็ดพันธุ์จากบ้านสวนที่พี่ศิริไปเก็บมาเนาะ ไปเก็บลูกมาเลย นะเก็บลูกมาจากที่บ้านสวนเพื่อน ก็ ความยาวเนาะ ยาวก็คืบกว่าๆนะเพื่อนคืบกว่าๆนี่ความยาว นี่คือความยาวนะคะความยาวของบวบ นะ ก็ยังไม่เต็มศอกหรอกนะประมาณคืบ คืบกว่านะ คืบกว่า ก็สมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ เราได้ได้เก็บเมล็ดพันธุ์คือ พี่ศิริไปเก็บมาเนี่ยจะดูว่าเราเก็บมาจากต้นเลยเนาะเป็นเมล็ดพันธุ์แก่ๆที่เก็บมาจากต้นเลย เราเอามาเพาะเพราะว่า พี่ศิริก็ได้ประสบการณ์กับเมล็ดพันธุ์พวกผักกาดคะน้าที่จากแบรนด์ดังนะ ปรากฏว่าเอามาเพาะไม่ขึ้นนะ มันไม่มันไม่แบบ มันเกิดมามันก็ไม่งาม นะเนี่ยพี่ศิริก็จะลองใหม่นะคะเพราะว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์ คะน้ายอด นะคะน้ายอด จะ เอามาเพาะ นะมาเพาะมาปลูกใหม่นะเพราะว่าเตรียมดินแล้วนะเตรียมดินไว้ที่หน้าบ้านอ่ะ ก็เดี๋ยวจะ ลองทดลองปลูกอีกรอบหนึ่ง นะจะไม่หยอดเยอะไม่หวานหยอดลงเป็นหลุมเป็นหลุมเนี้ยนะก็ดูที่ว่าจะ ได้กินไหมเนาะเพื่อนๆเออ บวบนี่พี่ศิริก็ได้กิน สามสี่ ลูกแล้วนะเอาไปผัด วันนั้นทำเมนูผัดบวบนะคะลงคลิปในช่องพี่ศิริคิทเช่นนะคะเพื่อน เนี่ย จริงๆมันก็ได้ลูกเยอะนะเพื่อนแต่ว่าพี่ศิริไม่รู้ว่า คือมันเป็นอย่างนี้นี่ ติดลูกมาแล้วมันก็เหลืองแบบนี้ นะ ไม่รู้มันคือมันเกิดอะไรเนาะมันเกิดอะไรก็จะเดี๋ยวเราก็ต้องหาวิธีใหม่ น่าจะมาจากที่ดินไม่สมบูรณ์หรือเปล่าต้นไม่สมบูรณ์ดินไม่สมบูรณ์ นะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ทดลองใหม่ปลูกใหม่ นะ อันนี้จากเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่เราได้ ทำการเพาะนะทำการเพาะเราได้กินจริงอันนี้ก็ อันนี้คือเป็นถั่ว จริงๆแล้วเราปลูกถั่วพุ่มเนาะมันก็มีถั่ว ฝักยาวอยู่นะมันพอมันอยู่ด้วยกันมันเลยมันมันกลายพันธุ์ได้เนาะเพื่อนเนาะทั้งถั่วพุ่มและถั่วฝักยาวมันก็จะออกมาแบบยาวบ้างสั้นบ้างเนาะรวมกันเมื่อวานพี่ศิริก็เก็บได้ตั้งเยอะนะคะ ทำส้มตำถั่วโอ้ยแซ่บ นี่ ดู นี่มันก็จะเป็น ฝักยาวเนาะ มันก็จะเลื้อยแบบนี้ เออ มันก็รวมๆกัน นี่สีนี้กินอร่อยนั้นเพื่อนเนาะ แล้วก็ติดดีด้วย นี่ ถั่วนั่งสีนี้ กินอร่อย มีหลายสีเนาะเพื่อน เก็บ นี่เก็บรอบที่สองนะ รอบที่สองรอบแรกไม่ค่อยไม่ค่อยติดเท่าไหร่ รอบที่สองเก็บไปเมื่อวานเยอะมากนะ ติดเยอะ อันนี้ติดอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ พี่ศิริก็พามาดูเนาะ เผื่อเพื่อนๆท่านใดที่มีพื้นที่น้อยๆนะคะ อยู่ในกรุง เนี่ยปลูกไว้ในกระถางนะคะ นี่ ปลูกไว้ในกระถาง มันก็ทำให้รั้วบ้านเราสวยงามนั้นเพื่อนนะ เนี่ยมีสีเขียวๆเนาะ มองมามันก็งาม นะ ร่มรื่นนะ เก็บกินได้ด้วยนะคะ พืชผักริมรั้วเก็บกินได้นะ นี่ บางคนก็ปลูกจนเก็บกินเหลือกินก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน เหมือนอย่างที่บ้านเราเนาะ เราก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน เพราะว่าเพื่อนบ้านก็มีน้ำใจกับเรานะคะ มีน้ำใจกับเรา เราก็แบ่งปันกันไป ไม่ได้ขายหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีพอ ยังไม่มีพอขาย มีพอแบ่งปันเนาะ มีพอแบ่งปันเพื่อนบ้าน เราก็แบ่งแบ่งไป เพื่อนดูนี่ ออมแซบ งามมากเลย ทั้งสวยและงาม นี่อยู่ในกระถาง ในกระถาง เก็บยอดอ่อนๆนี้นะเพื่อน นี่ นี่ เอาไปแกงเลียงอร่อยมากเลย นะ ไปแกงเลียง หวานอร่อย ออมแซบ แซบ ออมแซบ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดู เมล็ด เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ มันจะงอก จะงอกขึ้นมาเอง มะกรูด มะกรูดนะคะ นี่ต้นมะกรูด อันนี้ พี่ศิริไม่ได้เจตนาปลูกนะ เอา เอาเมล็ดมาทิ้งทิ้งเอาไว้ เคาะทิ้งทิ้งเอาไว้ว่าดูว่า มันจะเกิดไหม ปรากฏว่ามันเกิดเพื่อนๆ มันเกิดขึ้นนี่ มันเกิดงอกได้หลายต้นเลย นะ นี่พี่ศิริก็เดี๋ยวจะเลี้ยงเอาไว้นะ เลี้ยงเอาไว้ก็ เอาไว้เพาะ เอาไว้เพาะลงกระถางนะ เอาไว้เพาะลงกระถาง มะกรูด มะกรูดเนี่ย ถ้าเราไม่นี่เราก็กินส่วนมากแล้วเรากินใบเยอะเนาะ ถ้ามันมีลูกติดลูกดกเหมือน เอ่อ ที่ต้นบ้านของพี่หน่อยนะ ต้นใหญ่มากแล้วก็ติดลูกเยอะมาก นะ จน ติดดกมากอะ่ะ คือ ถ้าลูกมันดกเยอะขนาดนั้นเราจะต้องเอามาคั้นน้ำนะเพื่อน เอามาคั้นน้ำ เอาน้ำมา ทำน้ำยาล้างจาน ทำน้ำยาอเนกประสงค์นะ ล้างจาน ล้างห้องน้ำ นะ เอาไปขัด เอ่อ พวก เรียกว่าสแตนเลสอลูมิเนียมอะไรเงี้ยนะ เงาวับเลยนะ น้ำน้ำมะกรูด น้ำมะกรูดนะเพื่อน น้ำมะกรูด นะ ถ้า เอ่อ พี่ศิริยังไม่ได้ทำคลิปนะ แต่ว่าทดลองแล้ว น้ำมะกรูดผสมกับน้ำซาวข้าวนั้นเพื่อน โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมากเลยล้างจานนะ เดี๋ยวพี่ศิริจะไป ไป ไป ไปทำ จะไปทำนะ ไปทำช่วงเวลาทำแล้วก็ ก็เดี๋ยวจะทดลองลงไปในทำคลิปให้เพื่อนดูนะ เผื่อเพื่อนที่อยู่ บ้านที่มีต้นมะกรูดเยอะๆ จะได้ไม่ต้องปล่อยให้ร่วงลงพื้นนะ มันเสียดายนะเพื่อนนะ คุณประโยชน์เยอะมากเลยนะมะกรูดเนี่ย เยอะจริงๆ นะ พี่ศิริชอบเอามาไล่แมลงเพลี้ยนะ แล้วก็เอาไป ล้างจาน ล้างห้องน้ำหอม นะ หอมกว่าน้ำยาที่เราไปซื้อมาจากตลาดแบรนด์ดังๆอีก นะ มะกรูด เอามากำจัดเพลี้ยดีมากเลยนะ ผสมแฟบเพื่อนๆ น้ำมะกรูดผสมแฟบ นะ ฉีดไล่เพลี้ย หมด หมดแน่นอน ไปหมดนะ มันไม่ได้ตายนะเพื่อน แต่ว่าคือว่ามันบิน มันบิน มันบินหนี หนีไปที่อื่น มันไม่ได้ตายนะ มันไม่ เพราะว่า ถ้าเป็นยา เป็นยากำจัดเพลี้ยแบบเคมีมันตายแน่ แต่อันนี้มันเป็นสารอินทรีย์แบบนี้นะ สารอินทรีย์คือเป็นสารสกัดของธรรมชาติเนาะ เอ่อ มันก็เพียงแค่ระเคืองระคายผิว มันก็บินหนีไปนะ เพลี้ย พอเสร็จมันก็พอกลิ่น กลิ่นมันหายนะ กลิ่นหายไปจากต้นพืชผักพันไม้ของเรา มันก็กลับมาอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฉีด ฉีดอีกนะ คือถ้าเราเป็นเกษตรที่เราปลูกพืชผักด้วย เอ่อ ปลอดสารนะ ปลูกด้วย เอ่อ พืชผักอินทรีย์นะ ไม่มีสารเคมี เราต้องขยันที่จะนะ ขยันที่จะดูแลนะ ดูแลแล้วก็ปราบศัตรูพืชด้วยวิธีต่างๆนะ อย่าง อย่างเช่นเราทำน้ำพืชผักขมเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย พืชผักขม นะ เป็น เป็นอย่างเงี้ย อันนี้น้ำเฉาเว่ย พืชผักขม ผักขมผักเหม็น เราก็ไปฉีดไล่พ่นแมลงได้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ปลูกเอาไว้ ปลูกเอาไว้ ก็มีประโยชน์ เอาไปไล่ฉีดพ่นแมลง นะ นานชเวย เพื่อนๆเอ่อเด็กน้อยเยาวชนอาจจะไม่ยังไม่รู้จักอาจจะคิดว่ามันเป็นต้นหญ้าหรือต้น อะไรนะคะ อันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะเพื่อนนี่ น้องๆดูนะนี่ ใบก็เป็นแบบนี้นะคะนี่ลายใบแบบนี้ หลังใบก็เป็นแบบนี้นะคะนี่นานชเวยเรียกว่านานชเวยนะ นานชเวย จะมีรสอันนี้สรรพคุณเป็นยาสมุนไพรด้วยนะ นี่กินยอดยอดแบบนี้นะเด็ดยอดกินแบบนี้สักยอดสองยอดนะหรือเอาไป ต้มดื่มน้ำ ดื่มเหมือนน้ำชาไปต้มสองยอดนะเด็ดไปสองยอดเอาไปต้มกับน้ำหนึ่งแก้วแปดออนนะคะ เสร็จแล้วก็ดื่มนะ ช่วยลดอาการของ ความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลเนาะแต่ส่วนมากจะใช้ในประมาณของความดันนะ ความดันโลหิตนะคะความดันโลหิตช่วยได้นี่นานชาเวย นะคนที่คนส่วนมากจะใช้กันผู้สูงอายุจะรู้จักนะเพราะว่าหลายๆบ้านก็มีนะคะแต่ของพี่ศิริจะเอามาไว้ ใช้ เกี่ยวกับไร่แมลงพืชผักขมดีมากนะดีมาก นี่ นานชาเวยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนก็พาเพื่อนมา ชมพืชผัก ริมรั้วนะริมรั้วเลาะสวนนะคะ นี่นะคะพาเพื่อนมาชม สำหรับเช้านี้นะคะ ก็เช้านี้นะ ก็จะมาให้กำลังใจกับเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจกับเพื่อนๆสิ่งเล็กๆน้อยๆก็จะนำมาแชร์นะคะ เพื่อนๆที่ทำช่องอยู่นะคะ ถ้ายังยังเหนื่อยยังเหนื่อยและก็ เอ่อ ท้อถอยอยู่นะคะ วันนี้ก็เพื่อนๆอาจจะได้แบบ เช็ค อัตราค่ารายได้นะค่ารายได้ของของช่องที่ผ่านแล้วนะคะ ของช่องที่ผ่านแล้วนะ ก็ จะได้รู้ว่าตัวเองมีรายได้ เท่าไหร่ อย่างไรนะก็ อย่าเพิ่งไปท้อถอยกับคนที่ยังไม่มีรายได้ ทำแล้วช่องยังไม่ดังไม่ปังยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ก็ อย่าเพิ่งไปท้อสู้ต่อไปนะสู้ต่อไป นะ เอ่อ เมื่อวานไปดูช่องของน้องบีนะคะ เอ่อคอนเทนต์ขึ้นมาบอกว่าอ่านะ เป้าหมายมีเอาไว้ให้พุ่งชนสุดยอดค่ะนั่นคือ นั่นคือคอนเทนต์ที่ ปลุกกำลังใจได้ดีมากนะคะ แล้วก็ไปเจอ ของพี่หน่อยนะคะ เมื่อวานพี่หน่อยก็เข้ามาแชร์ความรู้สึก แล้วก็ ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่หน่อยนะคะ ช่องบ้านไร่วังพยอมนะคะ พี่หน่อยทำช่องแบบ สบายสบายสไตล์พี่หน่อยนะคะ คือลงคลิปรัวๆนะ ลงคลิปรัวๆนะคะ ของพี่หน่อย เสร็จแล้วพี่หน่อยก็ไปถึงเป้าหมายนะคะ ถึง หนึ่งหมื่น sub นะ หนึ่งหมื่น subscribe แล้วก็ พอถึง หนึ่งหมื่น subscribe นะ บอสของเรานะคะ บอสของเราช่อง เอ่อ Big Boss YouTube ก็จะ ทำทำช่องเป็น Mix นะ เป็น Mix Mix รวมคลิป ของแต่ละช่องที่ได้ หนึ่งหมื่น Subscribe เป็นอะไรที่ดีมากนะคะเพื่อนมี Mix ขึ้นมาเนี่ยดีมากเลยนะคะ นะถ้าเพื่อนๆที่เป็น เอ่อ เอฟ ซี เรานะอยากจะดูช่องเรา ยาวๆนะปล่อยไปแบบ สบายๆนะคือเราอาจจะต้องดูไปฟังไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เอ่อเป็นการช่วยส่งกำลังใจให้เพื่อนๆหรือจะเป็นการทำเวลา ช่วยดันช่องให้เพื่อนๆได้มีรายได้นะคะแล้วก็ พอช่องมี mix ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายสำหรับเพื่อนที่ ทำช่องด้วยกันนะคะของพี่หน่อยก็เมื่อวานนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะคะสู้ๆนะแล้วพี่หน่อยก็แชร์บอกเพื่อนๆว่า ตัวพี่หน่อยเองก็ผ่านมามากมายหลายอย่างนะคะจากบทกลอนนั้นไพเราะ ตัวพี่ศิริก็จำได้ไม่หมดนะคะแต่ว่าเป็นบทกลอนที่เหมือนเรื่องเล่าเรื่องราวของ ตัวพี่หน่อยที่ทำความรู้สึกของพี่หน่อยที่ได้ส่งมาจาก ใน ในความรู้สึกส่งมาที่บทกลอนนะบทกลอนซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้เราได้ ได้มีพลังแรงใจเนาะได้มีพลังแรงใจพอฟังบทกลอนแล้วเราก็คิดว่า เออขนาดพี่หน่อยยังทำได้เลยเนาะหนึ่งหมื่นซับนะคะหนึ่งหมื่นซับ เราก็มุ่งมั่นต่อไป มุ่งมั่นต่อไป นะคะ ขอแสดงความยินดีกับพี่หน่อยนะคะ ก็ เป็นข่าวคราวที่ น่ายินดีนะน่ายินดีกับเพื่อนนะกับเพื่อนกัลยาณมิตรดีๆนะคะ พี่หน่อยแอดบ้านไร่วังพยอมนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจพืชพันธุ์ไม้พืชพันธุ์ไม้ที่เป็นพืชพันธุ์ไม้ที่หายากนะหายากนะหายากแล้วก็เป็น พืชพันธุ์ไม้ป่านานาชนิดหลายๆอย่างนะ ก็แอดเข้าไปสอบถามพี่หน่อยนะ ถ้าเราอยากจะเรียนรู้การปลูกป่า ปลูกป่านะคะทำอย่างไรนะ แอดเข้าไปหาที่บ้านไร่วังพยอมเพื่อสอบถามที่เราจะ ปลูกป่าไว้ในพื้นที่บ้านของเรานะ ต้องใช้พันไม้อะไรนะ ลองเข้าไปสอบถามพี่หน่อยได้นะ เพราะว่าพี่หน่อยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับพันไม้พวกนี้เยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่าพี่หน่อยนี่อยู่ ใช้ชีวิตอยู่กับการ ปลูกป่าแล้วก็สงวน พืชพันธุ์ป่า ซึ่งมีความรู้เยอะมากนะ แล้วก็เรื่องพืชพันธุ์ไม้มงคลนะคะ พี่หน่อยก็มีความรู้ได้ได้ดีนะ ได้ดี ก็คิดว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ในร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่หน่อย ค่ะ ก็แอดเข้าไปสอบถามได้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆที่ เอ่อ คือ พี่หน่อยไม่ได้เชิงธุรกิจนะ แต่ว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่สงวนป่านะ รักป่า รักการปลูกนะคะ นะก็ ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบเชิงธุรกิจที่เข้ามา เข้ามาเพื่อที่จะมาทำการค้าแล้วก็หลบหน้าหายไปโดยที่เอ่อ มีลูกค้าโอนเงินเสร็จแล้วก็ ปรากฏว่าไม่ได้ต้นบอนนะได้เขียงแทนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนไม่ใช่นะไม่ใช่ประเภท กลุ่มนั้นนะคะพี่หน่อยนี่ก็จะเป็นที่เป็นอะไรที่เอ่อ จริงใจนะจริงใจเพราะว่า ผลิตภัณฑ์สินค้าของพี่หน่อยนี่มีรอบสวนรอบบ้านนะคะเดินไปตรงไหนก็มีหมดนะ มีหมดนะคะอยากได้อะไรนะคะพืชพันธุ์ต้นไม้อะไรพี่หน่อยก็จะอธิบายสรรพคุณนะสรรพคุณของต้นไม้แต่ละชนิดให้ฟังนะคะแล้วก็จะบอกวิธีการเลี้ยงดูและปลูกนะคะ เนี่ยก็คือประโยชน์นะประโยชน์จาก จากเพื่อนที่ทำช่องนะคะเพื่อนนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ศิริก็พาเพื่อนมาแชร์ นะ แชร์สาระนะคะสาระที่เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะกับเพื่อนเกษตรอินทรีย์นะแล้วก็เพื่อนที่ทำช่อง นะคะเพื่อนที่ทำช่องด้วยกันนะคะ เผื่อท่านใดที่มีความรู้สึกว่าท้อถอยนะท้อถอยกำลังใจกำลังจะหดหู่เออทำไม ได้สตังค์น้อยจังนะ ได้สตังค์น้อยจังไม่คุ้มเหนื่อยเลยเนาะ เออ เหนื่อยแล้วก็พักก็ได้นะเพื่อนเหนื่อยแล้วเราก็พัก พักนะเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมามีกำลังก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ กำลังก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ เมื่อคืนพี่หน่อยบอกว่า ท้อไม่ได้มีไว้สำหรับเราเนาะท้อมีไว้สำหรับ ลิงเอาไว้ถือ มันถืออย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะมันอาจจะกินก็ได้นะพี่หน่อยนะลิงอ่ะมันคงไม่ถือไว้เฉยๆหรอกลูกท้ออ่ะเนาะมันหิวมันก็กินเลยนะเหมือนเรานะ เหมือนเราค่ะพี่หน่อยเออท้อ ท้อนี่ถ้าเราถือนะ กินให้หมดเลยนะคะเพราะว่ากินเสร็จแล้วก็จะมีพลังลุกขึ้นมาสู้ใหม่ค่ะ เสร็จแล้ววันนี้ก็ <laughs> พี่ศิริก็ไปกินท้อก่อนนะคะกินท้อแล้วก็ลุกขึ้นมา สู้ใหม่ค่ะ ไปแล้วนะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะประกอบ ปรารถนาอันใดก็ขอให้บังเกิดแต่ความสำเร็จกันทุกๆคนนะคะเพื่อนดูบวบ เดี๋ยวหัดบวบกินก่อนนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะ